ไปเริ่มกันที่การติดตามภารกิจของท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะ ในการที่จะลงพื้นที่นะคะไปเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและภาคเอกชน ด้านพาณิชย์ค่ะ ในการที่จะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ เมื่อบ่ายโมงครึ่งที่ผ่านมานะคะที่ห้องคอนเวนชั่นชั้นสองโรงแรม The Imperial Hotel and Convention Center พิษณุโลกค่ะ ทางด้านของนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและภาคเอกชนด้านพาณิชย์ หรือว่ากรอพาณิชย์นะคะ ภาคเหนือ โดยมีทางด้านของนายพยนต์อัศวพิชยนต์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ได้เข้าร่วมนะคะ แล้วก็รวมไปถึงผู้ที่เข้าร่วมประชุมเนี่ยให้การต้อนรับค่ะ ซึ่งการจัดประชุมในครั้งนี้นะคะ กระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยได้มีการจัดการประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและภาคเอกชนด้านพาณิชย์ หรือว่ากรอพาณิชย์ โดยวาระการประชุมเป็นการแก้ไขปัญหาการกระตุ้นเศรษฐกิจภาคเหนือ ด้านการค้าชายแดนของจังหวัดภาคเหนือ การส่งเสริมการท่องเที่ยวภาคเหนือ การกระตุ้นเศรษฐกิจ ด้านความร่วมมือทางการค้า และการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของจังหวัดภาคเหนือ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดพะเยา น่าน แพร่ เชียงราย ด้านการส่งเสริมกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง สอง อย่างเช่นจังหวัดนครสวรรค์ พิจิตร อุทัยธานี และกำแพงเพชรนะคะ เป็นระเบียงเศรษฐกิจพิเศษด้านไบโออีโคโนมีเป็นต้นค่ะ
ค่ะทั้งนี้เพื่อเป็นการผลักดันด้านการค้าชายแดนการเกษตร แล้วก็ผลักดันประตูการค้าของภาคเหนือเอง กับประเทศคู่ค้าทั้งหมด สาม ประเทศ ซึ่งปัจจุบันมูลค่าการค้าชายแดนส่วนใหญ่เนี่ยมาจากการค้ากับสหภาพเมียนมาร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดหก ของมูลค่าการค้าชายแดนภาค โดยผ่านในพื้นที่ของอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเป็นหลักนะคะ รองลงมาเป็นการค้ากับสปป.ลาวในสัดส่วนร้อยละ ยี่สิบสองจุดสี่ และจีนตอนใต้ร้อยละ สิบแปด โดยมีมูลค่าการค้าชายแดนภาคเหนือเนี่ยรวมทั้งสิ้นก็ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง ล้านบาทค่ะ แล้วก็จากในภาพรวมเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ซึ่งภาคเหนือเองก็ได้มีการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนสองพื้นที่ก็ได้แก่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษชายแดนจังหวัดตาก แล้วก็จังหวัดเชียงรายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
โดยในที่ประชุมในครั้งนี้นะคะ ก็ได้มีการพูดคุยพูดคุยกันนะคะ ถึงเรื่องปัจจัยสนับสนุนด้านโครงข่ายโลจิสติกที่มีศักยภาพนะคะ เช่นเส้นทาง อาร์ สาม เอ ที่เชื่อมต่อสู่จีนตอนใต้ แล้วก็เส้นทางขนส่งผ่านสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สอง ในพื้นที่จังหวัดตากค่ะ เชื่อมอยู่กับโครงข่ายโลจิสติกภายในประเทศ อย่างไรก็ตามค่ะ จากมูลค่าการค้าปัจจุบันนะคะ ก็แสดงให้เห็นว่า เศรษฐกิจภาคเหนือเนี่ยปัจจุบันนี้เริ่มที่จะปรับตัวได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เนื่องจากฟื้นตัวจากภาคการผลิตและการส่งออก ซึ่งเป็นแนวโน้มที่ดีต่อระบบเศรษฐกิจภาพรวมของภาคเหนือต่อไปค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยของเรานะคะได้มีการปรับมาตรการในเรื่องของโควิด สิบเก้า แล้วก็รวมไปถึงการเข้าประเทศต่างๆ
ค่ะ
มาตรการต่างๆเนี่ยมีการผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งหนึ่งเลยนะคะในเรื่องของการคาดหวังไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวหรือว่าระบบเศรษฐกิจก็คือชายแดนต่างๆ
อ่า
ที่อยู่ติดต่อกับประเทศไทยเรานะคะ ตอนนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีแล้วนะคะ ที่จะมีการเข้าไปกระตุ้นตรงส่วนนี้ให้สามารถที่จะส่งออกนำเข้าสินค้ากันได้อย่างปกตินั่นเองค่ะ
ค่ะ